สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมีการประชุมนะครับติดตามสถานการณ์แล้วก็รายงานผลการดำเนินการเตรียมความพร้อมของการรักษาความสงบเรียบร้อยในการเลือกตั้งนะครับ ผลการ ตั้งด่านความมั่นคงนะครับประจำวันที่ 31 มกราคมและ 1 กุมภาพันธ์ 2557 มีการจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งสิ้น 13 ราย ยึดของกลางได้คืออาวุธปืน 1 กระบอกกระสุนปืน 6 นัด วิทยุสื่อสาร 1 เครื่อง ยาเสพติดประเภทกระท่อม 285 ใบ และต้มแล้วนะครับ 9 ขวด มีอาวุธมีดและขวาน 7 เล่ม เหตุแทรกซ้อนในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันที่ 1 วันนี้นะครับเวลาประมาณ 3 นาฬิกา 4 นาฬิกานะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่านบริเวณ หน้า IT Square นะครับสำนักงานเขตหลักสี่ถนนแจ้งวัฒนะ มีรถบรรทุก 10 ล้อ ของจังหวัดนครปฐมจอดขวางทางเข้าถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงไปที่กระจกคนขับนะครับไม่มีผู้บาดเจ็บพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจทุ่งสองห้องพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เข้าไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุแล้ว อีกกรณีหนึ่งเป็นเหตุคนร้ายขว้างระเบิดเพลิงใส่ป้อมตำรวจนะครับซึ่งมี2เหตุด้วยกันที่เกิดกับป้อมตำรวจเมื่อคืนนี้นะครับเวลาประมาณ 2:45 น.มี คนร้ายเป็นชาย2คนใช้รถจักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัยใส่กางเกงขายาวและคนซ้อนท้ายสวมหมวกแก๊ปนะครับ ขับรถจักรยานยนต์มาจอดบริเวณข้างป้อมที่สะพานพุทธท้องที่สถานีตำรวจนครบาลบุปผาราม คนซ้อนได้ลงมาจากรถและใช้ไฟจุดระเบิดขวดขว้างไปบริเวณ กระจกนะครับทำให้กระจกแตก แล้วก็คนร้ายได้วิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไป อีกกรณีหนึ่งเวลาประมาณ 3 นาฬิกาของวันนี้ ได้เกิดเหตุคนร้ายทุบกระจกป้อมจราจรบริเวณแยกท่าดินแดงท้องที่สถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยา และหลบหนีไป เบื้องต้นเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันดูจากเส้นทางที่หลบหนี ขณะนี้นะครับได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่สายตรวจ พนักงานสอบสวนเวรเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานร่วมตรวจสถานที่เกิดเหตุ วันนี้ในที่ประชุมท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ ทุกส่วนนะครับทุกสถานีตำรวจระดมลดความรุนแรงระดมกวาดล้างอาชญากรรมอย่างเข้มข้นเพื่อลดทอนอาวุธที่จะเข้ามาในพื้นที่ อีกกรณีหนึ่งครับวันนี้เวลา 15 นาฬิกาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะประชุมเร่งรัดคดีที่เกิดขึ้น สำคัญที่เกิดขึ้นในทุกคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีที่วัดศรีเอี่ยมคดีเกี่ยวกับระเบิดในสถานที่ต่างๆนะครับจะเป็นการประชุมเร่งรัดคดี วันนี้เจ้าหน้าที่ทหารนะครับที่ร่วมประชุมด้วยได้รายงานในที่ประชุมเกี่ยวกับการปฏิบัติการร่วมระหว่างทหารตำรวจ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารได้สนับสนุนการปฏิบัติงานในการรักษาความสงบเรียบร้อยในการเลือกตั้ง โดย จะมีการ ตั้งจุดตรวจร่วมทหารตำรวจซึ่งจากเดิมนะครับตั้งจุดมีอยู่34จุดนะครับและวางแผนว่าจะตั้งจุดตรวจร่วมทหารตำรวจเพิ่มอีก43จุดนะครับขณะนี้ได้มีการปรับเพิ่มอีก60จุดนะครับจึงทำให้มีจุดตรวจร่วมทหารตำรวจรวมทั้งสิ้น94จุดนะครับ นอกจากนี้ครับทางทหารจะได้จัดชุดเคลื่อนที่เร็วในพื้นที่50เขตของกรุงเทพมหานคร6อำเภอในจังหวัดนนทบุรีอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีและอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจะจัดเพิ่มอีก88ชุดปฏิบัติการชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับ สำหรับในพื้นที่ชั้นกลางครับ ระหว่างเวลา 18 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นในห้วงวันนี้จนถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์จะมีสารวัตรทหารบกและสารวัตรทหารอากาศนะครับออกทำหน้าที่ลาดตระเวนในพื้นที่ชั้นกลางครับ เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวันที่ 30 มกราคมนะครับศาลจังหวัดสมุทรสาครได้อนุมัติหมายจับแกนนำกปปส.สมุทรสาคร2คนคือนายวัชรินทร์ชาวจีนและนายมานิตพรหมเมธซึ่งบุคคลทั้งสองนะครับได้ขัดขวางการเลือกตั้งสสนะครับล่วงหน้าในเขตจังหวัดสมุทรสาครเขตเลือกตั้งที่1นะครับที่อาคาร นิวนามทองสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ทำให้การเลือกตั้งต้องยุติลงไปก่อนเวลา 15 นาฬิกาเมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาครับก็ ซึ่งการกระทำดังกล่าวนะครับมีโทษทางอาญาตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2550 นะครับมาตรา 76 ประกอบกับมาตรา 152 สำหรับกรณีขัดขวางการเลือกตั้งในพื้นที่อื่นๆนะครับทางผบ.ตร.ก็ได้จะมีการเร่งรัดนะครับพนักงานสอบสวนในแต่ละพื้นที่รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อยื่นขอออกหมายจับต่อศาลที่มีเขตอำนาจต่อไปครับ สำหรับผมมีเรื่องเรียนชี้แจงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับ